จิกายน พิธีพุทธาภิเษกของรวยพันล้านนะครับ พระป่ารวยพันล้าน ได้จบสิ้นเลยครับตอนนี้จะมีการนำมาปลุกเสกต่ออีกสิบห้าวันนะครับ นำมาปลุกเสกต่ออีกสิบห้าวันตอนนี้กำลังขนย้ายขึ้นมาที่ กุฏิหุงประหลอดนะครับเป็นวิทาวิชาธาตุของท่านพระอาจารย์นะครับ ตอนนี้อ่าเราเรียบเรียงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเตรียมมา จัดแจงนะครับผมอ่า ครับ รวยพันล้านนะครับรวยพันล้านเดือดแน่ดังแน่นะครับไม่ต้องห่วงครับ พิธีนี้เข้มขลังจัดเต็มครับ นี่มีน้องๆทหารช่วยนะครับศูนย์สงครามพิเศษนะครับ มาช่วยกัน ให้รวยพันล้านเข้มขลังขึ้นไปนะครับ
ลังลังที่ลังที่แรปเขาบอกให้แยกไว้ฝั่งที่แรปนะครับ ที่มีซีนอ่ะ
นี่นะครับ
เออเออชุดนั้นนะครับเอาไว้ฝั่งนี้ครับ
ครับรวยพันล้านทุกลุ้นทุกลังทุกเหรียญครับทั้งนวตะกรุดทองคำ ทั้งตะกรุดเงินนชาติติและว่านไก่แดง
เอ้ยแรปแรปแรปเอาไว้ฝั่งนี้
นะครับ พระอาจารย์ได้เมตตาให้เอามาปลุกเสกต่อนะครับ ต่ออีกสิบห้าวันนะครับขอให้พี่ๆน้องๆใจเย็นๆนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านใจเย็นๆนะครับ อดใจรออีกนิดนึงนะครับอดใจรออีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รวยพันล้านกันนะครับ
ผมมันจะเสียไปเพราะจะได้วัดทายตอนนั้นไหม อาจารย์ไหนก็นั่นแหละ
นี่ครับน้องๆกำลังช่วยกันขนมาครับ รวยพันล้านของเรา เฉพาะที่พุทธาภิเษกวันนี้นะครับ
อาจารย์มา
วันที่สิบเอ็ดนะครับทั้งรวยพันล้านรวยมหาเศรษฐี
ไป อาจารย์มาได้เสียนะ
นะครับมีการสวดยันยักษ์นะครับสวดพานยักษ์เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
มือน้ำมือมาครับ
ตอนนี้รวยพันล้าน
หน้าผม
ท่านได้เมตตาให้นำมาปลุกเสกต่ออีกสิบห้าวันนะครับณที่ กุฏวิชาธาตุนะครับที่ร่ำเรียนวิชาธาตุของท่านนะครับของท่านพระอาจารย์นะครับในกุฏิหุงประหลอดนะครับ ตอนนี้เราจะนำมาเก็บที่นี่แล้วท่านจะ
เดี๋ยวอย่างก็ไม่ใช่
ปลีกวิเวก มาปลุกเสกให้นะครับ ท่านจะมานำมาแผ่เมตตาเข้าฌานแผ่เมตตาให้นะฮะ
หลาย
รับประกันความเข้มขลังนะครับ ขอให้พี่ๆน้องๆอดใจรออีกนิดหนึ่งครับอีกสิบห้าวันนะครับท่านเตรียมรับของที่มีทรงคุณค่าได้เลยนะครับ โอเคนะครับ
ครับได้เลย
อีกสิบห้าวันเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ